สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอลิสาครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับรายการเรื่องเล่าเขย่าดวงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับสาระดีๆเกี่ยวกับฮวงจุ้ย อ่าการตั้งหิ้งพระ
การตั้งหิ้งพระ
อืมโดยเฉพาะท่านที่เกิดวันต่างๆอ่าเกิดในวันต่างๆ
ค่ะ
เพราะว่าคนเราอ่ะมันก็มีตั้งแต่วันอาทิตย์ยันวันเสาร์อ่ะ นะมีทั้งหมดเจ็ดวัน
ค่ะ ขอเริ่มวันจันทร์เลยค่ะ
เริ่มวันจันทร์ก่อนนะฮะวันจันทร์เนี่ยจริงๆแล้วเราเราต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรไหม
วันจันทร์ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ขอให้เป็นคนที่เกิดวันจันทร์
อ่าจะเป็นคนแก่คนเด็กเป็นผู้ใหญ่
เด็กผู้ใหญ่คน แท้ถูกต้องค่ะ
เป็นวันจันทร์
ทุกเพศทุกวัยได้หมดแต่ต้องวันจันทร์
ครับ อืม
นะคะอู้แว่ออกมาตั้งแต่
ต้องวันจันทร์
ตีสี่ตีห้าในวันจันทร์
อ่าวันจันทร์แล้ว
นะคะ
อืมถือว่าเป็นวันจันทร์ทีนี้หลักการของการตั้งนี่เรียกว่าทิศอ่ะทิศที่คนวันจันทร์เนี่ยควรจะตั้งหิ้งพระแล้วหันหน้าไปทางไหน
ค่ะ ถ้าคนในบ้านที่เกิดวันจันทร์ฟังไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เป็นเจ้าของบ้าน
ที่ที่เป็นผู้นำไง
เป็นผู้นำ
เป็นผู้นำเป็นเจ้าของ
พ่อก็ได้แม่ก็ได้ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายที่เป็นเสาหลักอ่ะ
หรือ หรือลูกที่พ่อแม่ตายหมดแล้ว แต่เป็นคนวันจันทร์
อ่า
ต้องการจะเสริมบารมีตัวเองตั้งใหม่
ครับ
ต้องดูทิศ จันทร์นะคะอังคารพุธพฤหัสถึงเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ
อ่าฮะ ครับอ่าแต่วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของวันจันทร์
นะคะ แต่วันนี้เราจะคุยเรื่องวันจันทร์
ครับวันจันทร์เนี่ยควรหันไปทิศไหน
วันจันทร์ถ้าใจมีบารมี หันทิศตะวันออก
อืม
หน้าพระจะต้องตั้งทิศที่หันตะวันออก
คือพระอาทิตย์สมมติสมมติยกตัวอย่างอ่ะ
ที่ พระอาทิตย์ขึ้นน่ะ
อ่ะคือทางนี้
คือนั่นคือตะวันออก
อ่า
เราก็หันสู้พระอาทิตย์
เราก็เอาพระตั้งนี่แล้วหันหน้าไปทางนี้เลย
ตั้ง หันหน้าไปทางพระอาทิตย์
อ่าหันหน้าไปทางพระอาทิตย์
นั่นคือคนวันจันทร์ค่ะ
อืมหมายถึงว่า
ไปทิศตะวันออก
จะเสริมได้ดี
เสริมดีมาก
ครับ
เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องดวง
อืม
เรื่องโชคลาภ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือเราหมดเลย
อ๋อ
สาเหตุที่อยู่ในมือไม่ใช่เราคว้าแล้วได้เลยนะคะแต่อันนี้จะเป็นอันที่เสริมเราขึ้นมาให้เราสำเร็จ
ครับ อ๋อเรียกว่าส่งพลัง อืม
ให้เราดีทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
สำหรับคนเกิดวันจันทร์ต้องหันตะวันออก
สำหรับ อ่าต้องหันไปทางทิศตะวันออก
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้หลักการเนี่ยหลักการถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเอ่อเป็นโต๊ะเราจะตั้งโต๊ะหมู่อย่างนี้หลักการขั้นต้นเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเราจะต้องมีโต๊ะหลักก่อนที่ให้ความสูงอยู่ในระดับ
ถูกต้อง
ระดับเหนือสะดือ
บางคนใช้โต๊ะหมู่บูชาเห็นไหมคะ
ครับ
มันต่ำ
อืม
ต่ำกว่าสะดือเยอะเลยลองตั้งดูสิคะ หนึ่งสอง
ครับ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โต๊ะหมู่บูชาจะมีต้นเริ่มต้นที่เก้าตัว
อืม ครับ
และไปสิบสองตัวหรือสิบหกตัวแล้วแต่คุณ แต่ลองตั้งดูนะคะ
อ่ะฮะ
มันอยู่แค่ ไม่ถึงเอวฉันนะ ไม่ถึงสะดือฉันด้วย
อ่า
ต่ำมากอย่างนั้นเสียฮวงจุ้ยนะคะ
ครับ อืม
คุณต้องเอาโต๊ะตัวใดตัวหนึ่งที่สูงกว่าสะดือหรือสูงกว่าเอวมาตั้ง และเอาโต๊ะหมู่บูชาตั้งขึ้นไป แล้วหันไปทิศตะวันออก
อืม
สำหรับคนวันจันทร์เยี่ยมเจ๋ง
ครับ อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นหิ้งพระแบบชนิดที่ยิงติดผนังเลยก็ก็ง่าย
ติดผนังก็ ก็ได้แต่ว่า
อ่ะฮะ
มีอีกนะคะ ห้ามสูงเกินมือ
อ๋อ
ให้สูงระดับคิ้วระดับสายตา เวลาเราตั้งหิ้งพระที่ยิงฝาผนังปุ๊บพระพุทธรูปวาง แต่หิ้งพระที่ยิงเนี่ยหนึ่งออฟฟิศ
ครับ
หรือที่บ้านคนที่ไม่มีหิ้งพระ
อืม
และไปซื้อหิ้งมาร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าบาทหรืออะไรเนี่ยยิงเข้าไปข้างฝา
ครับ อ่า
ต้องอยู่ระดับสายตา ห้ามสูงสุดมือเอื้อม
อ๋อ อืม
ฮวงจุ้ยไม่ได้ค่ะทำอะไรเหนื่อยเงินไม่ได้เงินทองไม่ได้
ครับ อ่ะฮะ
โชคลาภไม่ได้
โอ้ อันนี้เยี่ยมเลย
มันมีข้อยกเว้น
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แถมให้อีกนิดหนึ่งสำหรับอ่า
ได้ค่ะ
พระที่ตั้งอยู่ด้านบนสุดนะครับ ควรจะเป็น อ่า พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าคือพระที่มียอดแหลม
ที่มียอดแหลม อ่า
นั่นคือพระพุทธ
ครับ
อ่าลองมาพระสงฆ์
อ่า
พระสงฆ์คือพระที่หัวโล้น
อ่า ที่ไม่
ที่เราเรียกหลวงปู่หลวงตาหลวงลุงกันนะ
อ่าหลวงพ่อทวดอย่างนี้
อ่าหลวงปู่ทวด
หลวง หลวงพ่อคูณ อ่ะ ก็แล้วแต่
อ่า อะไรก็แล้วแต่
ที่เป็นพระสงฆ์
นะคะ พระพุทธเจ้าอยู่หนึ่งพระพุทธสงฆ์รองลงมา
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่า ลองลงมา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า อ่า ต้องการที่จะบูชาเป็นเทพ ก็ลดหลั่งลงมาอีก
อ่า ลดหลั่นลงมา
อ่า เพราะเทพ พระเทพก็จะอยู่ต่ำลงมาอีกนิดนึง
พระมหากษัตริย์ก็อยู่อีกที่หนึ่ง
อ่าพระมหากษัตริย์ก็อยู่อีกที่หนึ่ง
นางกวักนางกู่นางโกยหรือกุมารีกุมาลาก็อยู่อีกที่นะ
ก็ลดลงมาอีกนิดหนึ่ง ลดลงมาอีกนิดหนึ่งฮะระดับก็จะเป็นชั้นๆลงมา
นั่นนะคะ แต่ต้องหัน
ที่ตะวันออก
ตะวันออกทางนั้นวันจันทร์
นะครับสำหรับ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะฮะ เรายังมีวันอื่นๆอีกนะครับ เราจะผลิตเป็นคอนเทนต์วิดีโอแบบนี้มาฝากกับท่านผู้ชมเป็นประจำเลย
ใช่ค่ะ มีถึงแปดวันเลยค่ะ
อ่ะ มีแต่ ทำไมถึงมีแปดวันอ่ะ
อ้าวพุธกลางคืนนะคะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์และต่อพุธกลางคืนอีกนะคะมันมีโผล่มาอีกวันหนึ่งดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแปดวันค่ะ
อ่ะ ครับ อ่ะ ก็คือวันพุธเนี่ยก็จะมี
เราจะได้ทิศทุกวันเลยค่ะให้คุณติดตามเราต่อมา
ครับ อ่าแล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ
นะคะ
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับเพจเรื่องเล่าเขย่าดวงไว้ให้ด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ เราก็ผลิตเป็นคอนเทนต์วิดีโอแบบนี้ขึ้นไว้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
ฝากท่านผู้ชมนะฮะ อ่า เรื่องของช่อง YouTube นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ช่อง YouTube เนี่ย กดระฆังเล็กๆไว้ด้วย เพราะเดี๋ยวเราอัปเดตวิดีโอขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็จะ ก็จะไปแสดงในสมาร์ทโฟนของท่านผู้ชมเลย ก็ง่าย
ได้ ได้ง่ายค่ะ
อ่าไม่ต้อง ไม่ต้องไปค้นหา
ค่ะ
ก็เตือนท่านผู้ชม แล้วเราก็ยังจะผลิต อ่า คอนเทนต์วิดีโอที่เกี่ยวกับศาสตร์ของฮวงจุ้ยแบบนี้อีกเยอะเลย
และเราจะมีความรู้ที่ทันคน
ครับ อืม
แล้วก็รู้แล้วทำไมเราถึงรวยทำไมเราถึงจนมันเป็นการเสริมบารมีเราเข้ามานะคะ
อ่า ครับ
ติดตามดิฉันนะคะไม่ผิดหวังอะ
อ่า หมออลิสานะฮะ หรือท่านผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแบบด่วนก็เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ อ่ะค่ะ
ลิงก์ไลน์นะครับเราก็ขึ้นไว้ให้บนเหนือวิดีโอนี้แล้ว
ค่ะ เข้ามาเข้ามาเลยค่ะ
อ่า สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามา
ค่ะ
หรือว่าคลิกเข้ามาติดต่อทางลิงก์ไลน์ได้เลย
ได้ค่ะได้
สำหรับวันนี้ขอบคุณหมออลิสามาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ